อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวเทียม เตรียมไว้เพื่อที่จะขยายหัวเชื้อน้ำหมักปลาของเรา นี่ อันนี้เป็นหัวเชื้อน้ำหมักปลา หมักไว้ปีกว่า 2 ปีแล้ว ครับ ก็จะเอาหัวเชื้อตัวนี้มาใส่กับน้ำมะพร้าวเทียมเพื่อที่จะขยายพร้อมใช้ ในน้ำมะพร้าวเทียมก็จะมี ลำละเอียด 1 กิโลนะครับ แล้วก็น้ำตาลโอถึง 1 กิโล น้ำสะอาด 20 ลิตร 30 ลิตรนะครับ คนผสมให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ 7 วันก็จะขึ้นฝ้าขาวอย่างนี้ อันนี้คือตัวจุลินทรีย์ หลังจากนั้นก็ ตัก หัวเชื้อน้ำหมักปลาตรงนี้ 10 ลิตร ตัวนี้ 10 ลิตร ผสมใน นี้ แล้วก็หมักทิ้งไว้อีก 7 วันใช้ได้นะครับ ตักให้ดูเลย เนี่ยเทใส่แล้ว แล้วก็คน เข้ากันหมักทิ้งไว้อีก 7 ถึง 14 วัน พอขึ้นฝ้าขาวแล้วนำไปใช้ได้เลย ครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ที่เก็บไว้ใช้ นี่ เชื้อน้ำหมักปลาของเรา เก็บไปใช้ ส่วนตัวนี้จะเป็น ไตรโคเดอร์มา แก้โรครากเน่าโคนเน่า